ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับครูอาร์มที่ช่องครูอาร์ม Channel นะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ครูอาร์มนะครับจะใส่ปุ๋ยข้าวโพดอีกรอบหนึ่งครับซึ่งปุ๋ยที่ครูอาร์มใช้นะครับใช้สูตรออของสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับตราหัววัวคันไถนะครับนี่ข้าวโพดครูอาร์มก็นะครับกำลัง ได้ห้าสิบกว่าวันอีกอีกไม่กี่วันก็จะเข้าสองเดือนแล้วนะครับเพราะเพราะว่าผมลงปลูกนะครับวันที่แปดนะครับวันที่แปด นะครับเดือนสิงหาคมนะครับสิงหากันยาตุลานะครับครบวันที่แปดตุลานี้ก็ จะครบสองเดือนนะครับซึ่งข้าวโพดผมตอนนี้มัน ก็ออกนะครับออกดอกแล้วนะครับก็กำลังนะครับตั้งฝักก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เป็นการเรียนรู้อย่างที่ความเคยบอกนะครับ ทำคลิปนะครับนี้เพื่อเป็นการเรียนรู้นะครับว่าเป็นการทำข้าวโพดครั้งแรกของครูอาร์มจริงๆนะครับซึ่งข้าวโพดก็สูงไหมก็สูงท่วมหัวครูอาร์มเยอะแล้วนะครับส่วนไอ้ตัวที่มันฉ่ำน้ำนะครับมันไม่โตก็ไม่เป็นไรนะครับเราเอาเท่าที่มันได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูการหว่านปุ๋ยของครูอาร์มในคลิปนี้นะครับผม นะครับปุ๋ยที่ครูอาร์มใช้นะครับก็ หัวกระถายสมาร์ทมาครูอาร์มชอบปุ๋ยนะครับสีเม็ดเดียวนะครับคือมันละลายน้ำได้เร็วนะครับพืชก็ได้ใช้พลังงานเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวครูอาร์มจะตักนะครับ ใส่ทั้งสีเลยนะครับผม ครูอาร์มก็จะไปใส่นะครับ จากมุมนะครับฝั่งโน้นก่อนเลยนะครับ หญ้าเยอะนะครับก็มีคนมาขอเกี่ยวให้วัวอยู่นะครับผม ตรงนี้มันฉ่ำน้ำมันไม่เกิดนะครับ ก็เอาที่พอได้นะครับผม ครูอาร์มก็จะทำการหว่านเลยนะครับ เอาเลยครับ เป็นการเรียนรู้ครับ ผิดถูกก็เดี๋ยวความ จะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นในภายภาคหน้านะครับ ก็มุด ป่าข้าวโพดนะครับ หวานเลยครับ ต้นทุนที่ทำก็ถือว่าไม่สูงมากนะครับ นี่นะครับผม เดินมาป่าข้าวโพดเลยนะ นะครับเราก็ จะหว่านไปเรื่อยๆนะครับ ครับครูอาร์มก็ใส่ผ้าคลุมหน้าไว้นะครับ กลัวนะครับใบของข้าวโพดบาดหน้านะครับมัน จะเป็นลายเป็นริ้วเป็นรอยนะครับเราก็ต้องกันแต่ว่าไม่ได้ใส่เสื้อ กันหนาวแขนยาวอะไรนะครับ อ่าเราก็ จะใส่อันนี้เป็นถังที่สองครับคู่ที่สองแล้ว นะครับผม ทำแบบชิวๆนะครับของครูอาร์มครับ ผม ไปเรื่อยๆนะครับผม ครับก็นะครับถือว่าเสร็จภารกิจการหว่านปุ๋ยข้าวโพดแล้วนะครับก็มันเหลืออยู่ส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูอาร์มจะเอาใส่เนี่ยครับยางพาราที่ความกรีดอยู่นะครับอยู่ที่สวนนะครับอยู่มีประมาณห้าหกสิบต้นนะครับ เนี่ยนะครับ ก็หว่านทั่วหมดแล้วนะครับเพราะว่าการหว่านใช้ระยะเวลาแป๊บเดียวนะครับผม นะครับในพื้นที่ประมาณสองไร่นะครับตรงนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอาร์มด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ